สามสาวใบเถานะครับ วิ่งเข้ามาแล้วนะครับ วันนี้มีสาวน้อยมาวิ่งด้วยนะครับ วันนี้ <laughs> ครับวันนี้วันที่ 24 สิงหาคม 2568 นะครับ วันนี้ ชมรมกีฬาผู้สูงอายุมุกดาหารนัดกัน มาออกกำลังกายทุกวันแล้วก็ นำอาหารมารับประทานร่วมกันด้วยนะครับ วันนี้มีอาหารพิเศษนะครับมีส้มตำ ฝีมือการสับมะละกอของ ป้าแตนและก็แม่แป๋วนะครับ สับในท่าสควอตนะครับ ท่านไม่เคยเห็นไหมว่าสับแต่ก่อนมิแต่ยืนสับแต่นี้ท่าสควอตนะครับ เพราะนั้นรับรองว่าอร่อยกว่าเดิมแน่นอนนะครับ เพราะว่าคนสับในท่าสควอต
นี่อันนี้ก็เมียทหารก็มาตำอะไรให้กินเมียทหารเนี่ย
อันนี้ส้มตำนะครับ ส้มตำฝีมือของพิสมัยแซบนัวนะครับ
น้องพิสมัยนี่ เจ้าของร้านอะไร
แซบนัวครัวพิสมัย
แซบนัวครัวพิสมัย
ของหัวหน้ามีกลอยนะครับ
อ๋อมีกอยของป้าต้อยนะครับป้าต้อยนะครับ โอ้ท่านประธานพี่ปื๊ดมาแล้ว พี่ปื๊ดมาแล้ว <laughs> โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด ท่านประธานมาแล้ว
อันนี้พี่ใหญ่นะครับ
อันนี้คืออาหารที่เรานำมารับประทานร่วมกันในวันนี้นะครับ โอ้น่ากินมากครับ มีทั้งไก่ทอดมีส้มตำแกงอะไรนะครับแกงอะไรเขาเรียกว่าแกงอะไร แกงเห็ดออมหวายออมหวายออมหวายนะครับ วันนี้คุณหมอสุเทพเป็นเจ้าภาพนะครับ ฝีมือการปรุงของแซบนัวครัวพิสมัยนะครับ ฝีมือการสับของป้าแตนและแม่แป๋วนะครับ <laughs> รับรองอร่อยแซ่บนัวแน่นอนนะครับส้มตำของเราในวันนี้ <laughs> ฝีมือการทอดไก่ของแซ่บนัวครัวพิสมัยนะครับ
คุณหมอค่าสปอนเซอร์มีไหม
ผู้สนับสนุน สปอนเซอร์ก็คือคุณหมอสุเทพคุณหมอชื่นสุขนะครับ
ได้ไหมนะนี่โฆษณาให้มันก็มีค่านะ
<laughs> อันนี้มีอาหารพิเศษของผู้ไทยด้วยนะครับ สลีห่อกาบครับคุณหมอรับไว้หน่อยครับสลีห่อกาบผู้ไทยหนองสูงครับ สลีห่อกาบต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยโหวตนะครับที่ช่วยโหวต <laughs> สลีห่อกาบจากผู้ไทยหนองสูงนะครับลองชิมดูนะครับ ว่าอร่อยหรือไม่นะครับ เรียกว่าสลีห่อกาบ สลีก็คือข้าวโพดนั่นแหละครับ <laughs> เอากาบมาห่อ <laughs> เปลือกข้าวโพด กาบเขาเรียกว่ากาบเปลือกข้าวโพดนั่นคือกาบ <laughs> นะครับ เป็นไงครับคุณหมอเป็นไงรสชาติอร่อยมากโอ้ถ้าคุณหมอบอกอร่อยมากรับรองว่าอร่อยจริงๆนะครับแซ่บจริงๆนะครับ สลีห่อกาบนะครับวันนี้อาหารพิเศษ นะครับ
เราอยากกิน
ตอนนี้แซ่บนัวครัวพิสมัยนะครับตำลาวเสร็จแล้วนะครับตำลาวเสร็จแล้วนะครับ ตำไทยก็เสร็จแล้วนะครับตำลาวก็เสร็จแล้วนะครับ เชิญเข้ามาชิมได้เลยนะครับ
เลยนั่งเลย
อาจจะรสชาติดีมากนะครับ ใส่อะไรบ้างครับใส่มะนาวมะนาวครึ่งลูก มี
วันน่ะต้อยใส่ลายวันน่ะ
พริกกี่เม็ดน่ะ
มา
โอ้แบบไม่เผ็ดแบบไม่เผ็ด แล้วก็มีการตำ เครื่องปรุงให้เรียบร้อยแล้วก็เอาเส้นใส่นะครับ อันนี้แสดงว่าตำไทยเนาะดีเนาะตำไทย มีกุ้งแห้งด้วยนะครับ โอ้นิ่งมาแล้วเท่าไหร่วันนี้ ยังไม่วิ่งเลย <laughs> นึกว่าไปลงรันมาแล้ว
วันนี้แหละ
มาโค้ชปั๊บ โค้ชบัฟมาแล้วนะครับโค้ชบัฟมาแล้ว โค้ชขาแรงนะครับกับโค้ชดม <laughs> โค้ชดมโค้ชบัฟมาแล้ว หมอต่อยนะครับ ความหวังของหมู่บ้านของเรานะครับนี่คือความหวังของหมู่บ้าน <laughs> เห็นทาง สมาคมกีฬามุกดาหารเนาะให้ส่งรายชื่ออะไร ในชื่อนักกีฬาอาวุโส ใครจะไปอาวุโสให้ส่งรายชื่อ ภายในวันที่เท่าไหร่31 สิงหาคม
พัทลุงที่ไหนครับ
ไปแข่งพัทลุง มัน ใช่เพราะว่าก่อนจะถึงพัทลุงต้องก่อน6 เดือน ก็คือก่อนมกรา รายชื่อต้องส่งก่อนมกรา ครับเพราะว่ามันต้องส่งรายชื่อก่อน6 เดือน ก่อน6 เดือน เพราะแข่งมิถุนา6 เดือนก็ประมาณ มกราต้องส่งก่อนเดือนมกรานะครับ
ข้างนี่ตีมือเด้อ
มาอยู่ได้บ่
ตอนนี้สมาชิกเรากำลังรับประทานอาหารนะครับ กำลังกินข้าวเสาครับ โอ้อาหารมีแต่อันนี้แซ่บอันนี้ฝีมือ มา ตำไทยเผ็ดไหลพริกโอ้ไหลพริกไหลพริกโอ้อีกรสชาติหนึ่งนะครับ ใครที่ชอบกินแบบไหลพริก มาชิมได้นะครับ ตกหมู ไก่ทอดส้มตำและ
แกงเห็ดรวมค่ะ
แกงเห็ดรวมนะครับ เป็น ฝีมือการปรุงของแซบนัวครัวพิสมัยนะครับแต่สปอนเซอร์ใหญ่คือคุณหมอสุเทพกับคุณหมอชื่นสุขนะครับ
หมวยมีลาบมีหยังหรือว่าหมวย เอาลาบไปแน่เลย เอานี่
อ๋อตอนนี้พวกเรากำลังรับประทานอย่างอร่อยอร่อยอย่างแซ่บนัวเลยนะครับ วันนี้เรามาพบกันในวันอาทิตย์ที่ 24 สิงหาคม นะครับปลายเดือนสิงหาคมนะครับ
มาค่ะ
บรรยากาศสนุกสนานชื่นมื่นอร่อยอร่อยนะครับ แบบนี้มีทุกวันนะครับโดยเฉพาะวันอาทิตย์นะครับ เราจะมีอาหารพิเศษพิเศษ มาพวกเรา ได้ อร่อยอร่อยกันนะครับ วันนี้ก็ มี กาแฟสดนะครับจากหมอต่อยนะครับบดจากมือสดๆเลยนะครับ <laughs> หลังจากไปลองรันมาแล้วก็มาบดกาแฟ ให้ ยังมีแรงมาบดกาแฟให้พวกเราได้ รับประทานกันนะครับสุดยอดมากเลยนะครับ คุณหมอต่อยนะครับ ส่วนโต๊ะสีฟ้านี้ครับก็ได้รับการสนับสนุนจากคุณเหน่งกับ คุณหมวยนะครับต้องขอบคุณ ผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับ
รับน้องใหม่หน่อยอาจารย์สายครับนี่มาแล้วน้องใหม่
ไหนไหนไหนน้องใหม่
น้องใหม่21 โล
โอ้21 โลเหรอโอ้โหสุดยอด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  คุณเหน่งเนี่ยกำลังมาแรงนะครับตอนนี้กำลังมาแรง <laughs> ข้าวหนม
ต่อไปมันจะอยู่
ขนมเทียน
มันกำลังจะย้ายมาตรง
แล้วก็ข้าวต้มผัดห่อนี้นะครับ เป็นของน้องทิพย์นะครับนี่เจ้าตัวอยู่นี่ครับเจ้าตัวอยู่นี่ครับโอเค วันนี้มาในชุดสาวน้อยนะครับสาวน้อย <laughs> ขอบคุณมากนะครับที่สนับสนุน
บ้านใน
ขนมอร่อยๆให้พวกเราได้รับประทานกันในวันนี้นะครับโอเคครับ
เลยเรือประทีปแม่เลย
พี่ปื้นอ่ะ ลุงโดมลุงโดมมาทางนี้ทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ลุงโดมมาทางนี้ เออ เอาพี่มา เออเออเต้นอยู่นี่เออ เออ ไป โอ้ขอบคุณหมอต่อยนะครับกาแฟดำหมอต่อยนะครับขอบคุณครับหอมมากเลยครับ โอ้ลุงดมเอวอ่อนมากเลย <laughs> เอวอ่อนขนาดเลย หักเจ้าของ
เอามุกดาหารไปอย่างเดียว มาเด้อผู้ใดบ่กล้านี่บ่กล้าอายุ มาเด้อมาเด้อ มาเด้อ75แล้ว
ชุดนี้ต้องเอาไปโชว์วันพรุ่งนี้นะครับโชว์ให้พี่ทหารดู <laughs> ครับโอ้โห สะดุดเป็นพักๆสะดุดเป็นพักๆสะดุดรักสะดุดรัก เออเอาป้ายไปด้วยนะเอาป้ายมุกดาหารไปด้วย
เอาสีฟ้าข้างล่าง มองอย่างนี้ด้วย
ใหม่ค่ะ ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ทุกท่านวันนี้เรามาฝึกลายแดนผ่อนคลายด้วยกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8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 เริ่มใหม่ค่ะ ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ทุกท่านวันนี้เรามาฝึกลายแดนผ่อนคลายด้วยกันนะคะ
โอ้ยเมื่อยเด้บัดนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งแน่เดี๋ยวเอาไอ้แพ็กมาดีกว่า หาสักก่อนเด้อเหรอ อันบักใหญ่มันเอาไอ้แพ็ก
8 1 2 3
เนาะหมู่จังสิเห็น
6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8เริ่มใหม่ค่ะ
จำปา
ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจขอบคุณมากค่ะ
หัก เดี๋ยวก่อน
สวัสดีค่ะคุณแม่ทุกท่านวันนี้เรามาฝึกลายแดนผ่อนคลายด้วยกันนะคะ
นั่น
1 2 3 4 5 6
ก็เต้นกับเขาแม่ว่านี่
1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8เริ่มใหม่ค่ะ
ไป เขาสิไปซื้อกางเกงลายก่อน ซื้อกางเกงลายก่อนเด้อ
ธิดาเต้นคือเด้น่ะ
กดแชร์เป็นกำลังใจขอบคุณมากค่ะ
เต้นคือเด้น่ะ ธิดาน่ะเต้นเป็นนะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ทุกท่านวันนี้ 1 2 3
คอยเอามาคอยอยู่หน้าบ้านคอยเมาเลยเอามา
5 6 7 8 1 2
ความหัก
เขาดังเด้เวลา
แค่ ไม่
ซาซาซาเนาะ
1 2
สาดซิ่งคอยก็ซื้อไปแล้วได้
5 6 7 8เริ่มใหม่ค่ะถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ทุกท่านวันนี้เราฝึกลายแดนผ่อนคลายด้วยกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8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 เริ่มใหม่ค่ะถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจขอบคุณมากค่ะ
หลาย เอามาลูกสองลูก ใส่ มาให้พี่ต้อย เจ้าคือบอกหลายดอก เขา จะเป็นยังหลงใจมันเมียมันหายอยู่ <laughs> พอแล้ว
สวัสดีค่ะคุณแม่ทุกท่านวันนี้เราฝึกลายแดนผ่อนคลายด้วยกันถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลัง
เลือกเอาแนวดีๆ
สามใบเถาครับ
ใจขอบคุณมาก
ขออนุญาตกลับก่อนครับผม
สวัสดีค่ะคุณแม่ทุกท่านวันนี้
อ่า
กันนะคะ
ที่
1 2 3 4 5 6
ไปเบิ้งผู้สาวเต้น บ่อยากเบิ้งแม่แม่เต้นดอก
1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6
ยกเว้น
ไป
7 8 1
ก็
ไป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 
2 3 4 5 6 7 8เริ่มใหม่ค่ะถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจขอบคุณมากค่ะ
ไปใต้แดงก็เด้อบัด
สวัสดีค่ะคุณแม่ทุกท่านวันนี้
ไปซื้อไล่ก็เด้อบัด
ลายแดน
เอออย่าลืมไปซื้อกางเกงทหารนะ
5 6 7 8 1 2 3 4 5
เพราะว่าจะเสนอชื่อเข้าไป สร้างพวกเราเลย
ครับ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 
6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 5 6 7 8เริ่มใหม่ค่ะ ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ทุกท่านวันนี้เรา
ยิ้มใส่กล้องหน่อย
1 2 3 4 5
<laughs>